สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ วันนี้ก็จะทำแกง โหปีโหปี หัวปีค่ะ แล้วก็มีแต่หอมแดง พริกแห้ง กระเทียม หมู มะเขือเทศ มะนาวค่ะ เราก็มาเตรียมไว้ก่อน ใส่น้ำเข้าไป เราก็ต้องมาแช่ไว้ หัวปี เพื่อให้หัวปีไม่ดำมากค่ะ เวลาเราซอยแล้วก็แช่ไว้สักห้านาทีก็ว่ากันไปค่ะ บีบมะนาวเข้าไป บีบมะนาวเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาซอยหัวปีแช่ไว้ห้านาทีนะคะ ปกติมันจะดำเป๊ะ แต่ถ้าเราแช่ไว้ไม่ค่อยดำค่ะ ไปซอยแช่ไว้เลยค่ะ แล้วก็เอาหัวปีแดง อ่อนๆมันนะคะ แล้วก็ปอกทิ้งหมดเลย ที่แก่ๆ ซอย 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 แล้วก็แช่ แช่ไว้ แล้วก็มาตำพริกแห้งกับกระเทียมค่ะ ตำไปเลยคลุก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  แล้วก็ใส่หอมแดงเข้าไปค่ะ ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วก็ คั่วพริก กระเทียมไปค่ะ ผัดพริกกระเทียมไปเสร็จเรียบร้อย หอมแล้ว หอมมากค่ะ แล้วก็ใครไม่ทานหมูก็ใส่ไก่ด้วย ใส่ไก่ได้นะคะ หมูก็ได้ ไก่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ไก่ก็อร่อย หมูก็อร่อยค่ะ หมูเราดึงแล้ว หมูก็ตึงแล้ว เอ่อ ยังไม่สุกละค่ะหมู เอ่อ แล้วก็มาใส่หัวปี ผัดต่อค่ะ แล้วก็ผัดหมูให้มันตึงๆหน่อย แล้วก็ใส่หัวปีใส่เข้าไป คนคนแล้วก็ใส่น้ำค่ะ รสชาติจะออกหวานๆเข้มข้นหน่อยค่ะ เผ็ดๆ อร่อยค่ะ ใส่ไก่อร่อยกว่านี้ค่ะ ใส่น้ำเข้าไปค่ะ ใส่พอประมาณเนาะ แล้วก็เอาฝาปิดไว้ค่ะ เวลาปรุงรสเราก็ใส่แต่เกลือค่ะ ใส่เกลือกับ อืม รสดีนิดนึงก็พอค่ะ ใครชอบน้ำตาลหรือเครื่องปรุงอะไรยังไงก็ใส่ได้เลยค่ะ ปรุงได้เลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็จัดได้เลย แล้วก็ใส่มะเขือเทศเข้าไปค่ะ ใส่มะเขือเทศเข้าไป ถ้าเราใส่ตั้งแต่แรก มะเขือเทศมันจะเละหมดค่ะ เอาฝามาปิดไว้แล้วก็เปิด โอเคค่ะ สุกแล้วค่ะ แกงหวาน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 หอมอร่อย ทานได้เลยค่ะ เต็มใส่ถ้วย จริงๆมันต้องใส่ชะอมด้วยนะคะ ถ้าเราใส่ชะอมด้วยจะหอมกว่านี้ค่ะ พอดีว่าลืมไปตลาดลืมซื้อชะอมมาค่ะ มันต้องเติม มันต้องใส่ชะอม มันจะอร่อยกว่านี้ค่ะ แต่ไม่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครใครไม่ชอบชะอมก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แต่ถ้ามันใส่ชะอมมันจะอร่อยกว่า อร่อยกว่านี้อีก อันนี้ก็อร่อยอยู่แล้วค่ะโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย ทานได้เลยค่ะ ทานกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้ อร่อยมากๆ รสชาติจะหวานหวานเข้มข้นค่ะ โอเค โห น่ากินมาก หอม โอเค เสร็จเรียบร้อย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ ให้หน่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ พี่เพื่อนค่ะ เพื่อนๆค่ะ
รองเท้ามา รองเท้าอยู่ โอ้ยพี่ใหม่กินตรงนั้นเหรอ พี่ใหม่ พี่ใหม่มานั่งกินเนี่ย